First Jobber ใครต้องการรถไปใช้งานนะ คันนี้เลยนะ Toyota Altis นะครับ 1.6G ปี 2018 นะ ราคาอยู่ที่ 269,000 บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ 0970829913 นะ ผมมาริกและทีมงานยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ ตัวนี้นะเป็นตัว G ตัวท็อปนะครับ มาพร้อมกับสีบรอนซ์เงินนะครับ นะภายในมาพร้อมกับ นะ มาพร้อมกับเบาะสีครีม two-tone แบบนี้ นะครับ สวยงาม แอร์เย็นสบายครับ แอร์เย็นสบายเกียร์ออโต้นะขั้นบันไดนะครับ เครื่องเสียงนะ ปรับบลูทูธนะ ฟังวิทยุได้สบายสบายนะ ไม่มีติดขัดใดๆทั้งสิ้นนะครับ เครื่องยนต์ เลขไมล์นะครับคันนี้อยู่ที่ 165,450 กิโลเมตรนะครับ ภายในสวยงามนะ รถสวยงามนะครับ รถสวยงามนะครับ คันนี้นะครับ ผมสรุปให้อีกทีนะอัลติส 1.6G ปี 18 นะ ราคาอยู่ที่ 269,000 บาทนะ เหมาะกับสำหรับ first jobber มากนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะ รีบติดต่อเข้ามานะ มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับ รีบติดต่อเข้ามา 0970829913 นะ ผมมาริกและทีมงาน ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ